หนีบหมัดก็จัดให้ เบนาวิเดซ สนุกอยู่ข้างเดียวโชว์สกิลรัวหมัดใส่คู่ชกยับ คลิป ถือเป็นจังหวะสุดฮือฮาที่เกิดขึ้นในไฟท์ระหว่างเดวิด เบนาวิเดซแชมป์โลกชาวสหรัฐกับแอนโทนียาเดผู้ท้าชิงชาวอังกฤษที่สังเวียน ANB อารีนา ริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในยกที่ 4 เมื่อเดวิด เบนาวิเดซถูกแอนโทนียาเดหนีบหมัดขวาอย่างไรก็ตามนักชกวัย 28 ปีโชว์การออกหมัดซ้ายแบบต่อเนื่องเล่นงานคืนถึง 18 หมัดซ้อน สำหรับเกมการชกจบลงในยกที่ 7 เมื่อกรรมการตัดสินใจยุติการชกหลังจากที่เดวิด เบนาวิเดซเป็นฝ่ายคุมเกมเดินรัวหมัดเป็นพายุใส่แอนโทนียาเดจนหมดทางสู้ทำให้ป้องกันแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวท 2 สถาบัน WBC และ WBA เอาไว้ได้